ไปกันต่อค่ะ คลิปดับที่ 4 ค่ะ ดับบนนะคะ อันนี้นะคะชื่อดับบน แม่นจริงค่ะ เป็นดับที่ 4 แล้วดับสุดท้ายนะคะ ดับบนแม่นจริงค่ะ ถ้ายังไงฝากติดตามทุกๆคลิปของเราด้วยนะคะ ดับบนแม่นจริงของงวดใหม่ค่ะ วันที่ 1 มิถุนายนนะคะ เรากลับไปย้อนดูของเก่าว่าสูตรนี้งวดที่แล้วเราให้เลขอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ ดับบนแม่นจริงของงวดเก่าวันที่ 16 นะคะ เราทำได้ดับที่เลข 9 นะคะ ซึ่ง 9 มานะคะ ก็คือ 903 นะคะ สูตรนี้ผิดไปนะคะ ก็ฝากติดตามกันต่อค่ะสำหรับท่านที่มั่นใจในทุกๆสูตรดับของเรานะคะ อันนี้เป็นคลิปดับที่ 4 นะคะ ดับบนแม่นจริงค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ วิธีทำสูตรนี้ค่ะ ดับบนแม่นจริงเราจะใช้ รางวัลที่ 1 นะคะ ก็คือ 6 ตัวรางวัลที่ 1 เลยมาเขียนของงวดที่ผ่านมานะคะ มาเขียน 132 903 ค่ะนำมาเขียนไว้ ตามด้วย2ตัวล่างค่ะ ของงวดที่ผ่านมาเช่นเดียวกันก็คือ 99 ค่ะ เราจะนำทั้งหมดนะคะ 6 ตัวบวกอีก 2 ตัวล่างนะคะ มาบวกกันเลยนะคะ ก็คือ 1 นะคะ บวก 3 บวก 2 บวก 9 ค่ะ บวก 0 ค่ะ บวก 3 ค่ะ และ 2 ตัวล่างด้วยก็คือบวก 9 บวก 9 เรานำทุกตัวมาบวกกันก็คือ 8 ตัวมาบวกกันหลังจากนั้นนะคะ จะได้เลขอะไรเราลองบวกช่วยกันบวกดูนะคะ เลขที่ได้ก็คือ 36 ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้36นี่ก็คือเลข 3 มาบวกกับ 6 อีกทีค่ะ เลขดับที่ได้ของงวดนี้ก็คือ ดับที่ เลข 9 ค่ะ อันนี้สูตรดับที่ 4 นะคะ ดับที่เลข 9 ค่ะ ก็ฝากติดตามทุกท่านนะคะที่ชอบสูตรดับของเรานะคะ เราจะมีการสรุปให้นะคะตั้งแต่ต้นปีนะคะพ.ศ. 2566 ในสูตรดับทุกสูตรนะคะว่าสูตรดับไหนนะคะที่ แม่นยำที่สุดแล้วก็ผิดกี่ครั้งนะคะ ถูกกี่ครั้ง เดี๋ยวเราจะนำมาโพสต์ให้เป็นคลิป ถัดไปเลยนะคะ ก็เพื่อความมั่นใจ สำหรับทุกท่านที่ต้องการจะตามสูตรดับของเราค่ะส่วนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ